หมุนอีกหมุนไปเลยหมุนเร็วๆเออหมุนไปเลยหมุนไปเลยหมุนไปอีกอีกอีกเออขอบขอบ
ต้องเก่งต้องเก่ง
ให้มันทั่วๆเลยเออพอแล้วไม่ต้องบางมากคุณต้นเออพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
แต่ว่ามันจืดมันจืด
พอแล้วเข้ามันตรงนี้ เออนั่นแหละโอเค
เกลือนะ
นั่นแหละ บางๆต้องสักพักหนึ่งอ่ะมันยังไม่สุก
เฮ้ยต้นเก่งว่ะ
เหมือนเจ๊เจ๊เสาทำอีกกระทะหนึ่ง
มันมันจะกลับยากนิดนึง
เออเอาพี่คุกกี้คุกกี้กระทะเลยเอาน้ำมันเกลี่ยให้ทั่ว ไม่ต้องไปขูดมันแก้ เออน้ำมันเกลี่ยให้ทั่วทั่วนั่นแหละ เออ นั่นแหละนั่นแหละอ่ะ ตัวลายต่างหากเว้ย เอาลงแล้วนะ
เดี๋ยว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 
ไม่เป็นไรหรอกมันมีก็นิดหน่อย
เออ ไม่ได้ให้มันละเอียดงานละเอียดเว้ยเอาใส่ลงไป เออ
อ้าว อ้าวให้หมดเลยนะ
แน่ใจนะเว้ย
เออเออ
แน่ใจนะเว้ย
เออเออเอาให้หมดเลย
มีอะไรนะไข่
นั่นแหละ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 เออเออเออนั่นแหละคลุกไปเลยคลุกไปเลยอ่ากว้างๆก่อนกว้างๆหน่อยกว้างๆหน่อย
โอ้ย
เออเออเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเหนื่อย
โอ้ย ลำบากชิบหาย
นะวางไปเลยวางไปเลยเจ้
ว้ายแม่มันก้อนอะไรเห็นไหม
มันยังมันยังไม่เสร็จพี่พอแล้วพอแล้วพอแล้วเออเนี่ยแหละ
เนาะใช่เหรอ
หนาๆอร่อยเออ อย่าเพิ่งไปเก็บมันมันยังไม่สุกแจ้เดี๋ยวมันไปกองอีก อันสุดท้ายเนี่ยจะจะหนาหน่อย ไม่ลง
เจียวธรรมดาก็ได้ไม่ต้องอย่างนี้หรอกอุ้ยลำบาก
ไม่ไม่ ไม่ใช่มันต้องเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องทำแผ่นแผ่นเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยออกไปได้อย่างเงี้ยออกไปได้นี่มันยังไม่สุก
อ๋อ อ๋อ ฮ่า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 
เนี่ยเนี่ยโอเคได้แล้ว เราเดี๋ยวต้องรอสักพักหนึ่งก่อน เดี๋ยวค่อยกลับ กลับเองนะ นี่กี่คนน่ะ
สอง
กลัวไหม วะ ว่า เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นยังมันยังไม่ยังมันยังไม่น้ำตาเลยมันยังขาวๆอยู่
น้ำตาลในขาวขาว น้ำตาลยังขาว น้ำตาลไหนวะ ไข่ พูดถึงไข่
มามา
เดี๋ยวมันเผลอแล้วเว้ยเดี๋ยวพลิกแล้วเว้ย
เออเออ
มันเผลอแล้วมันเผลอแล้วอ้าวนี่ยังถ่ายอยู่เนี่ย
ไม่มา เออยังถ่ายอยู่เลย
นึกว่ามันไปชิมอะไรอยู่
ไม่ใช่อาจจะอันเดียวพลิกเลยอันเดียวพลิกเลยเจ๊พลิกเลยเร็วเร็วเลยเร็วเร็วพลิก
เดี๋ยว
เออนั่นแหละ เจ๋งเว้ย โอเค
อยากกินข้าวไข่เจียวอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเอาถาดมาเลยเดี๋ยวก็ได้ละ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เนี่ยล่ะสวย อะไร อ๋อเจ๊เดี๋ยวมันไหม้โอเคเลยขึ้นเลย เออนั่นแหละปึ๊ดเออนั่นแหละโอเคเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ตาย
กะทิกับซอสมะเขือเทศ